แนะนำเครื่องมือใน ibis paint X
ちちちちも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 し気持ちうれしいってマジ。
เมื่อเรากดเข้าแอป ibis paint มานะคะ หน้าแรกเลยก็จะมีอยู่ สาม เมนูใหญ่ๆ นั่นก็คือ แกลเลอรี่ของฉัน แกลเลอรี่ท้องถิ่น และแกลเลอรี่ออนไลน์นะคะ ในส่วนของแกลเลอรี่ออนไลน์ก็จะเป็นแกลเลอรี่ที่รวบรวมรูปภาพที่ผู้คนใช้แอป ibis paint นำมาลงนะคะ ส่วนแกลเลอรี่ท้องถิ่นจะเป็นแกลเลอรี่ที่รวบรวมรูปภาพที่เราสนใจในแกลเลอรี่ออนไลน์ และกดดาวน์โหลดมานะคะ และเมนูหลักของเราเลยนะคะ นั่นก็คือแกลเลอรี่ของฉัน เป็นแกลเลอรี่ที่เก็บรวบรวมรูปภาพของเรา หรือรูปภาพที่เราสร้างขึ้นนั่นเอง และเราจะสามารถสร้างภาพวาดได้อย่างไร ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่มบวกด้านซ้ายมือล่าง เมื่อกดที่ปุ่มบวกแล้วนะคะ ก็จะมีหน้ากระดาษมาให้เลือกมากมาย เราสามารถกำหนดความกว้างความยาวของกระดาษได้ หรือว่าจะใช้กระดาษมาตรฐานที่ระบบออกแบบมาให้ก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราจะใช้เป็นกระดาษขนาด เอส ดี เมื่อเลือกหน้ากระดาษแล้วจะได้หน้าตาดังต่อไปนี้ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือใน ibis paint กันเลย แถบเครื่องมือหลักจากซ้ายไปขวา คือ หนึ่ง แปรงยางลบสลับ สอง เลือกเครื่องมือ สาม คุณสมบัติ สี่ สี ห้า ดูเต็มจอ หก ชั้น เจ็ด กลับ หนึ่ง เครื่องมือแปรงยางลบสลับ เมื่อเลือกเครื่องมือแปรงนะคะ เราสามารถวาดรูปได้ตามที่ต้องการเลย หลอดตรงนี้นะคะมีไว้ปรับขนาดของหัวแปรงค่ะ ว่าจะให้เล็กหรือใหญ่เท่าไหร่ ส่วนหลอดข้างล่างนะคะ เป็นการปรับความโปร่งแสงของเส้นแปรงค่ะ และเมื่อเราต้องการจะลบเส้นที่เราวาดนะคะ ให้กดมาที่เครื่องมือแปรงยางลบสลับค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ จากเครื่องมือแปรงก็จะเปลี่ยนมาเป็นยางลบนะคะ เช่นเคยค่ะ หลอดตรงนี้เราสามารถปรับขนาดของยางลบได้ตามต้องการเลย และเมื่อเราต้องการจะใช้ปากกานะคะ ก็ให้กดไปที่เครื่องมือแปรงยางลบสลับอีกรอบค่ะ จากยางลบนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือแปรงค่ะ สอง เลือกเครื่องมือ เราสามารถเลือกเครื่องมือต่างๆได้มากมาย หนึ่ง เปลี่ยนเครื่องมือ สอง แบบลัสโซเครื่องมือ สาม เครื่องมือแปรง สี่ รอยเปื้อนเครื่องมือ ห้า เครื่องมือถัง หก เครื่องมือแบ่งเฟรม เจ็ด เครื่องมือผ้าใบ แปด เครื่องมือคันมายากล เก้า เครื่องมือตัวกรอง สิบ เครื่องมือยางลบ สิบเอ็ด เครื่องมือแบบเบลอ สิบสอง เครื่องมือข้อความ สิบสาม เครื่องมือหลอดหยด สิบสี่ การตั้งค่า สาม แถบเครื่องมือคุณสมบัติ เมื่อเราเลือกเครื่องมือแปรงนะคะ เรากดมาที่เครื่องมือคุณสมบัติ เราก็จะสามารถเลือกหัวแปรงแบบต่างๆได้มากมาย เมื่อเราเลือกเครื่องมือยางลบก็เช่นกันค่ะ แล้วกดที่เครื่องมือคุณสมบัติ เราก็จะสามารถเลือกหัวยางลบแบบต่างๆได้มากมาย สี่ แถบเครื่องมือสี เมื่อเลือกเครื่องมือนี้นะคะ จะมีสีต่างๆมาให้เลือกมากมาย เราสามารถเลือกสีอะไรก็ได้ เพื่อเปลี่ยนสีของหัวแปรงค่ะ ห้า แถบเครื่องมือดูเต็มจอ เมื่อเรากดมาที่แถบเครื่องมือดูเต็มจอนะคะ แถบเครื่องมือต่างๆก็จะทำการซ่อน ทำให้เราดูรูปภาพได้เต็มจอมากขึ้น หก แถบเครื่องมือชั้น แถบเครื่องมือชั้นนะคะ ก็คือแถบเครื่องมือ layer นั่นเอง เราสามารถบวกหรือลบ layer ต่างๆได้ตามต้องการ เจ็ด แถบเครื่องมือกลับ และแถบเครื่องมือหลักสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแถบเครื่องมือกลับค่ะ เมื่อเราคลิกไปที่เครื่องมือนี้นะคะ เราก็จะสามารถบันทึกรูปภาพที่เราวาดได้ค่ะ หรือว่าจะกดย้อนกลับไปยังแกลเลอรี่ของเราก็ได้ค่ะ ส่วนปุ่มที่ด้านบนขวาของหน้าจอคือ หนึ่ง เครื่องมือเลือกพื้นที่ สอง โครง สาม เครื่องมือไม้บรรทัด สี่ เครื่องมือวัสดุ สองปุ่มนี้คือปุ่มย้อนกลับ เสร็จสิ้นการแนะนำเครื่องมือใน ibis paint X